สวัสดีครับ ผมติ๊ก นี่คือ Channel Soulflow Guidance ช่องที่จะมาชวนคุณคุยในเรื่องของดวง ซึ่งจะเป็นการดูดวงในรูปแบบของ General Reading หรือเป็นการดูแบบทั่วๆไปนะครับ ก็อยากจะให้เป็นการชวนคุยกันแบบสนุกๆ แล้วก็ขอให้ฟังแต่เป็นเพียงแนวทางนะครับ อย่าไปจริงจังกับคำทำนายมากนัก แต่ผมรับรองว่าผมนะครับจริงจังในการทำนายให้กับทุกท่านอย่างแน่นอน ก็เพื่อหวังว่าจะให้ทุกท่านได้พบกับคำตอบที่ต้องการนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงนี้จะขอปิดรับดูดวงส่วนตัวนะครับ ต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยครับและสำหรับคำถามโบนัสนะครับที่จะมีให้กับทุกท่านนะครับท่านละหนึ่งคำถามสำหรับคลิป สิบสอง ราศีประจำเดือนแบบนี้นะครับ ก็รบกวนช่วยอ่านกติกาที่อยู่ข้างใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคำถามที่ส่งเข้ามาแล้วอยู่นอกเหนือจากกรอบกติกาที่เขียนเอาไว้นะครับ ผมขออนุญาตที่จะไม่ตอบเลยต้องขออภัยด้วยนะครับ การตอบคำถามเนี่ยผมทำเพื่อเป็นการสร้างบุญสร้างกุศลนะครับ เหมือนเช่นเคย ก็อย่าลืมอนุโมทนาสาธุด้วยการพิมพ์คำว่าสาธุที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าการอนุโมทนาบุญเนี่ยคือการร่วมยินดีในบุญนะครับ ถ้าเกิดว่าผมทำบุญ แล้วคุณมาร่วมยินดีในบุญที่ผมทำก็เท่ากับคุณก็ได้บุญนั้นไปด้วยเช่นกันครับ แล้วก็ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามหรือกด subscribe แต่ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็น ดวงชะตาของชาวราศีกรกฎประจำเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ จะเป็นยังไงบ้างนะ สำหรับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับ ก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างเข้ามานะครับ โดยส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของภาระของครอบครัวนะ ก็คือว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะต้องมีการแบกภาระค่าใช้จ่ายบางอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ ภายในครอบครัวหรือว่าปัญหาที่เกิดจากการทะเลาะเบาะแว้งกันภายในครอบครัวนะครับ หรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของคุณเป็นหัวหน้าครอบครัว แล้วก็มีคือเรียกว่าดูแลค่าใช้จ่ายทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าหมอค่ายาค่าข้าวอะไรต่างๆนะครับ รวมถึงการดูแลรักคนในบ้านด้วย ในประมาณนั้นนะครับ แต่ก็คือถึงมันจะเป็นแบบนั้นก็เถอะนะฮะ มันก็จะเป็นสิ่งมันเป็นสิ่งที่คุณพอใจที่จะทำเป็นสิ่งที่คุณภูมิใจนะครับ เพราะว่าคุณรักแล้วก็ดูแลครอบครัวของคุณเป็นอย่างดีนะครับ บางคนก็ในเดือนนี้ก็จะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะครับ เดินทางไกลนะ อาจจะออกไปต่างจังหวัดหรือว่าออกไปต่างประเทศนะครับ แต่ว่าการจะไปของคุณมันก็อาจจะไม่ได้ค่อยมีความสุขมากนัก เพราะว่ามันมีห่วง หรือตัวคุณเองก็ยังมีความเป็นห่วงคนในครอบครัวว่าเขาจะอยู่ยังไงกินยังไงอะไรแบบนั้นนะครับ ก็ในเดือนนี้คือต้องบอกว่า มันอาจจะมีปัญหาเรื่องแบบนี้มากวนใจชาวราศีกรกฎเป็นพิเศษนะครับแต่ว่าทุกอย่างก็จะสามารถที่จะแก้ไขและก็ลงตัวไปได้นะครับก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีกรกฎไม่ต้องกังวลมากนะครับบางหาปัญหาบางอย่างคุณอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นคนแก้นะครับปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นมามันก็จะเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลที่เขาจะต้องเจอภายในชีวิตของเขาอยู่แล้วนะครับคุณทำได้แค่คอยดูแลและสนับสนุนคนที่คุณรักก็พอนะครับหรือว่าถ้าช่วยได้แค่ไหนก็คือแค่นั้นนะครับอย่าไปซีเรียสถึงขนาดที่ว่าถ้าช่วยไม่ได้แล้วต้องกลายเป็นเรื่องเครียดนะครับและสุดท้ายทุกอย่างเนี่ยมันก็จะลงตัวไปได้เองนะครับคือต้องบอกว่าแต่ละคนน่ะเขาก็จะมีวิถีชีวิตของเขานะครับ มีดวงของเขานะครับมีโชคชะตาเรื่องราวที่เขาจะต้องเจอของเขาเองนะครับคุณเป็นคนในครอบครัวของเขาหรือเขาเป็นคนในครอบครัวของคุณเนี่ยคุณก็จะทำได้แค่เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเขาช่วยเหลือได้เท่าที่คุณทำได้นะครับไม่ได้มากเกินไปอย่าเอาสิ่งเหล่านั้นมากลายเป็นความเครียดที่อยู่ในใจนะครับแม้ว่าเดือนนี้คุณอาจจะได้เดินทางออกไปในที่ไกลๆนะครับแต่ว่าคุณก็ยังสามารถที่จะโทรติดต่อพูดคุยได้นะครับไม่ได้หมายความว่าคุณจะหนีไปที่อื่นหรือว่าเขาจะเป็นอะไรไปจนคุณไปช่วยเขาไม่ทันอะไรแบบนั้นนะครับนั่นคือความเครียดที่คุณอาจจะแบกในเดือนนี้นะแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้เลวร้ายหรือว่ามันไม่ได้ไม่ดีนะครับไม่ได้มีถ้าดูจากไพ่เนี่ยมันไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรหนักๆที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่ต้องกังวลมากนักนะครับ สำหรับบางท่านที่เอ่อเป็นสายมูนะครับหรือคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะเดือนนี้ก็แนะนำว่า หาเวลาไปไหว้สักการะท่านบ้างนะครับบางคนถ้าเป็นสายพุทธก็จะไปไหว้พระสวดมนต์นั่งสมาธิก็ได้นะครับไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในสิ่งที่คุณกำลังกังวลหรือมีความกลุ้มใจหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับท่านจะคอยช่วยเหลือชี้นำแล้วก็คอยให้เขาเรียกว่าเหมือนกับ คำแนะนำกับคุณแบบในแบบที่คุณอาจจะคาดไม่ถึงนะครับเช่นคุณอาจจะกลุ้มใจอะไรบางอย่างอยู่พอไปขอพรกับท่านแล้วนะท่านอาจจะดลบันดาลให้ใครสักคนมาพูดอะไรบางอย่างให้คุณคิดได้อะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือนะครับอย่าลืมนะไปไหว้และขอพรผมเชื่อว่าในช่วงเวลาที่คุณมีปัญหาหรือคุณกำลังเครียดนะครับถ้าคุณไปไหว้และขอพรท่านยินดีที่จะช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะครับ แล้วก็ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับชาวราศีกรกฎหลายๆท่านนะก็เรียกว่าเหมือนมีความก้าวหน้าในชีวิตของการงานหรือว่ามีบางคนอาจจะเจอเส้นทางที่ถูกต้องของตัวเองนะครับ ในเดือนนี้นะครับเป็นเดือนที่ถ้าคุณเจอเส้นทางที่ถูกต้องของคุณแล้วนะครับชาวกรกฎบางท่านเนี่ยก็จะเหมือนกับยังมีความลังเลอยู่ยังไม่แน่ใจว่าใช่ไหมยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจะเดินไปเส้นทางนี้ดีไหมนะครับ แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์นะครับที่จะเข้ามาผลักดันให้คุณ เข้ามาหนุนนำหรือผลักดันให้คุณเดินไปในเส้นทางนี้ได้เรื่อยๆนะครับถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้ใช้ความพยายามมากมายนักนะครับขอให้นึกว่าเนี่ยคือสัญญาณนะครับที่จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาส่งมาบอกคุณว่าคุณควรจะเดินไปเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับคุณนะครับสิ่งที่จะต้องระวังในเดือนนี้นะครับก็คือสำหรับชาวกรกฎเนี่ยคือเรื่องของอบายมุขนะครับคำว่าอบายมุขที่ว่าในที่นี้หมายถึงว่าถ้าใครที่เอ่อเรียกว่าเหมือนกับชอบในเรื่องของการพนันนะครับการเล่นหวยหรือว่าการที่แบบว่าเราอ่ะเอ่อไปหลงไหลในเรื่องของสุรานะครับชอบเที่ยวกลางคืนหรืออะไรพวกนี้นะครับในเดือนนี้อยากจะให้ค่อยๆเพลาๆสิ่งนี้ลงหน่อยนะครับเพราะว่าถามว่ามันมีปัญหาไหมนะครับต้องบอกว่า มันอาจจะไม่ได้สร้างปัญหาอะไรให้กับคุณนะครับแต่ว่ามันจะทำให้คุณเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับไป ติดไปหลงอยู่กับสิ่งพวกนี้แล้วทำให้ตัวคุณที่กำลังพยายามที่จะพัฒนาชีวิตตัวเองให้ก้าวไปข้างหน้านะครับมันเลยกลายเป็นเหมือนกับอยู่กับที่ไม่ไปไหนนะครับก็อยากให้ระวังตรงส่วนนี้แล้วก็ระวังในเรื่องของกิเลสของคุณนะครับจะเป็นตัวที่ ทำให้คุณไปก่อหนี้สินขึ้นมาในแบบที่เป็นหนี้สินระยะยาวเช่นอาจจะไปซื้อของที่ชอบนะครับแต่ว่ามันไม่ได้จำเป็นกับคุณในเวลานี้นะฮะและเลยกลายเป็นว่าคุณต้องเสียเงินผ่อนระยะยาวนะครับแล้วมันก็ไม่ได้สร้างรายได้อะไรให้กับคุณนะเรื่องนี้จะต้องระวังนะครับถ้าคุณตัดสินใจที่จะซื้อโทรศัพท์มือถือดีๆสักเครื่องหนึ่งนะครับจากจะซื้อยี่ห้อแพงๆที่คุณชอบนะครับถ้าคุณมั่นใจว่าคุณ มีเงินที่สามารถที่จะ support ในการซื้อได้ในระดับหนึ่งนะครับก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าจะซื้อมันนะครับแต่ถ้าคุณมองว่าการซื้อมันเกินตัวเกินไปก็ขอแนะนำว่า เปลี่ยนไปเป็นรุ่นที่รุ่นอื่นที่ดีกว่าหรือว่ารุ่นอื่นที่มีราคาถูกกว่าดีกว่านะครับเพราะว่าถ้าสร้างหนี้สินระยะหนี้สินผูกพันระยะยาวในช่วงเวลานี้นะครับมันจะสร้างความหนักใจให้กับคุณค่อนข้างมากนะครับในช่วงหลายเดือนหลังจากนี้นั่นเองนะครับ ในช่วงของเดือนนี้นะครับปัญหาในเรื่องของความเครียดจากครอบครัวที่คุณต้องดูแลหรืออะไรก็ตามนะครับมันอาจจะเป็นเหมือนแบบว่า มันเป็นสิ่งที่คุณเครียดแหละแต่คุณเป็นสิ่งที่คุณยินดีที่จะรับนะครับ เพราะว่ามันคือคนรักหรือครอบครัวของคนรอบตัวของคุณนะคือขอแนะนำว่า เอ่อถ้ามีความเครียดมากจนเกินไป แต่ว่าเราก็ยังแบบทิ้งสิ่งเหล่านี้ไปไม่ได้เพราะเรารักพวกเขานะครับขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยหาเวลาไปนั่งสมาธิบ้างนะครับเพื่อที่จะ เรียกว่าเหมือนกับทำใจของคุณนะให้สบายเพราะบางทีในช่วงเวลาที่คุณเครียดนะครับมันจะดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตคุณนะครับแต่ถ้าคุณนั่งสมาธิให้จิตใจของคุณผ่อนคลายคิดแต่ถึงสิ่งที่ดีๆนะครับปัญหาหรือภาระต่างๆที่คุณแบกอยู่คุณอาจจะพบทางออกหรือสิ่งดีๆเข้ามาช่วยเหลือให้มันแบ่งเบาปัญหาต่างๆนี้ลงไปได้ในเดือนนี้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าสิ่งที่คุณเจอหรือปัญหาที่คุณเจอในเดือนนี้จะไม่มีทางออกนะครับ จริงๆอ่ะดวงของคุณมันเป็นเขาเรียกว่าเหมือนเหมือนเป็นทิศทางที่มันกำลังก้าวไปข้างหน้าอยู่แล้วนะครับแล้วก็สำหรับชาวกรกฎบางท่านเองก็เรียกว่าเหมือนกับมีแผนการมีธุรกิจหรือมีสิ่งที่ตัวเองทำหรือว่าการงานที่ตัวเองอ่ะวางแผนการทำงานเนี่ยมาช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้วก็เริ่มมีการทำแบบที่ดีขึ้นมีความก้าวหน้ามากขึ้นในสิ่งนี้อยู่แล้วนะครับแค่มีความกลุ้มใจเข้ามาในเดือนนี้เท่านั้นเองนะฉะนั้นสิ่งอื่นๆชีวิตของคุณนะคือถ้าโดยมองโดยภาพรวมจากภายนอกอ่ะมันมีความก้าวหน้าอยู่เรื่อยๆครับมันกำลังเดินไปทางข้างหน้าอยู่อยู่เรื่อยๆนะครับมันไม่ได้หยุดอยู่กับที่หรือถอยหลังนะตอนช่วงนี้อาจจะแค่มีความกังวลใจเข้ามานะครับก็ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับมีกำลังใจแล้วก็มีพลังใจที่จะก้าวไปข้างหน้านะครับอย่ายอมแพ้นะฮะ เอาละครับทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎนะครับในเรื่องของการงานการเงินในเดือนนี้บ้างนะครับ อ่า สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะครับกับชาวราศีกรกฎนะก็คือว่าในช่วงเวลานี้นะครับ ชาวราศีกรกฎบางท่านอาจจะรู้สึกเครียด หรือคิดมากกับปัญหาที่เผชิญอยู่นะครับไม่แน่ใจว่าจะแก้ไขปัญหายังไงนะครับ ก็ไพ่ดูแล้วเนี่ยเหมือนคุณน่ะมีวิธีการแก้ปัญหาอยู่ในใจอยู่แล้วหรือว่ามีแนวทางอยู่แล้วแต่คุณยังไม่กล้าที่จะลงมือทำนะครับ ก็ขอให้คุณน่ะมีความกล้าที่จะทำในสิ่งนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาเรื่องของการงานที่เข้ามาในรูปแบบไหนนะครับถ้าคุณมีความกล้าที่จะลองเสี่ยงดูนะในไอเดียที่คุณมีหรือว่ามีคนแนะนำแนวทางอะไรบางอย่างที่คุณมองแล้วว่ามันเป็นไปได้แต่คุณยังกลัวอยู่เนี่ยนะครับใส่ความกล้าเข้าไปแล้วลงมือทำนะมันมีโอกาสที่มันจะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณต้องการนะครับแล้วก็การที่ทำสิ่งนี้ก็อาจจะสร้างเงินทองให้กับคุณเข้ามาแก้ปัญหาในช่วงเวลานี้ได้ด้วยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือว่าสิ่งที่คุณจะกล้าลงมือทำหรือว่าคุณอยากจะทำในในช่วงเวลานี้นะฮะมันยังอยู่ในขั้นเริ่มต้นนะครับแล้วก็มันมีโอกาสที่จะสร้างความสำเร็จให้คุณได้ก็จริงนะแต่ว่า ในเรื่องของการเงินนะครับต้องพยายามใช้จ่ายเงินให้มีความประหยัดที่สุดนะครับอย่าสุรุ่ยสุร่ายหรือว่า อย่าใช้จ่ายอะไรที่มันเกินตัวนะครับ ถ้าคุณทำสิ่งนี้ได้นะฮะก็จะผ่านเดือนนี้ไปได้และรวมถึงก็จะมีโอกาสที่จะก้าวหน้าในอนาคตด้วยนะครับ ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งนะครับปัญหาของชาวกรกฎในช่วงเดือนนี้นะครับในเรื่องของคือเรื่องของความเครียดนะระวังความเครียดของตัวเองให้ดีนะครับ ทุกอย่างมันมีทางออกเสมอนะครับขอแค่คุณก้าวไปข้างหน้าหรือว่าคุณไม่จมอยู่กับความเครียดมากจนเกินไปนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะที่เป็นคนคนโสดนะครับแล้วก็ยังไม่มีใครเดือนนี้เป็นไงบ้างนะครับ สำหรับชาวราศีกรกฎที่เป็นคนโสดนะครับต้องบอกว่าในเดือนนี้มีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานะครับคนที่เข้ามาก็คือเหมือนกับเขาอ่ะชอบตัวคุณชอบในความสามารถของคุณชอบในความที่คุณเป็นคนที่มีความขยันเป็นคนทำมาหากินนะครับแล้วก็เป็นคนที่ดูมีความภูมิฐานค่อนข้างดีนะครับแล้วคุณก็เองคุณเองก็เป็นคนที่รักครอบครัวอยู่แล้วนะครับก็เลยทำให้มีคนเข้ามาสนใจคุณนะแต่สิ่งที่จะต้องระวังนะครับก็คือว่า คนที่เข้ามาในช่วงเวลานี้อาจจะมีเขาเรียกว่ายังไม่ใช่คนที่เหมาะสมกับคุณเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าหลายๆคนที่เข้ามาสนใจคุณเขาอาจจะเหมือนกับแค่ สนใจในรูปลักษณ์ภายนอกของคุณนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยพอเราลองคุยกันแล้วเนี่ยก็อาจจะเหมือนกับยังไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับเรียกว่าเดือนนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่มีคนผ่านมาและผ่านไปซะมากกว่านะยังไม่ได้ถึงกับลงตัวนะครับมันก็คือเหมือนกับเข้ามาพอหอมปากหอมคอนะพอให้คนรู้สึกใจชื้นทำให้คุณรู้สึกมีความสุขได้ไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่เหมาะที่จะจริงหรือว่าไม่ใช่คนที่เหมาะที่จะจริงใจกับเขาหรือว่าจริงจังอะไรแบบนั้นนะครับ หรือถ้าบางคนอันนี้เขาก็อาจจะเป็นลักษณะของคนที่เข้ามาแล้วเอ่อเหมือนกับเขาเรียกว่ามาเพื่อเป็นการคุยหรือว่าความสนุกสนานหรือว่าสนองความต้องการของตัวเองนะครับแต่ไม่ได้หวังที่จะให้คุณเป็นคู่กับเขาอะไรประมาณนั้นนะครับฉะนั้นในเดือนนี้ก็อาจจะต้องระวังสักหน่อยนึงนะครับถ้าเกิดว่ามีใครที่เข้ามาก็อย่าเพิ่งเทใจให้เขาหมดนะครับลองคุยดูก่อนถามว่ามีโอกาสที่จะมีคนจริงใจเข้ามามีไหมมีนะครับมีคนเข้ามาแต่ว่าเขาอาจจะเหมือนกับ ยังไม่ได้เข้ามาเต็มตัวนะอามาเป็นหนึ่งในคนที่เขาสนใจคุณแต่ว่าก็ยังไม่ได้เหมือนแบบพูดคุยหรือว่าเจรจาหรือว่าอะไรบางอย่างที่แสดงท่าทีที่เขาชอบคุณนะครับอาจจะต้องรอดูกันไปก่อนนะแต่สำหรับคนที่เข้ามาแล้วแบบว่าคุยกับคุณจิ๊จ๊ะหรือว่าแบบว่าอารมณ์เหมือนแบบมันแสดงให้เห็นเลยว่าชอบว่าจีบอะไรแบบเนี้ยก็คืออย่าเพิ่งให้ใจไปจนหมดนะครับคอยสังเกตอาการเขาดีๆนะว่ามันใช่ไหมหรือว่า เขาเอาโอเคกับคุณจริงๆหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะฮะในส่วนของคนที่ โสดนะครับแต่ว่าความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับ สำหรับคนโสดที่มีความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับต้องเรียกว่าที่ผ่านมาตัวคุณค่อนข้างมีความอดทนกับความสัมพันธ์นี้ที่เกิดขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับแล้วก็แม้ว่ามันจะมีปัญหาหรือว่ามันรู้สึกว่าไม่คืบหน้านะฮะแต่ว่า เรียกว่าเหมือนกับตัวคุณเองเนี่ยถ้าถ้ามีการทำอะไรบางอย่างที่ถูกต้องเช่นคือมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับเขาแล้วก็ยังคงแสดงถึงความรักให้เขาเห็นนะครับการที่การที่คุณน่ะ มีเอ่อทำแสดงสิ่งเหล่านี้ออกไปก็จะทำให้คนเนี้ยเขาอะเริ่มแบบว่ามีความใจอ่อนกับคุณมากขึ้นนะครับแล้วเขาก็จะ พูดเขาเรียกว่าคือเหมือนกับเป็นการตอบแทนนะนะคือเขาก็จะเข้ามาพูดคุยกับคุณในลักษณะที่ดีขึ้นนะครับ อันเนี้ยก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อาจจะดีขึ้นนะครับแต่ถ้าสำหรับเป็นชาวกรกฎชาวกรกฎบางท่านนะครับมันอาจจะทำให้พอเมื่อคุณคุยกับคนนี้มาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วคุณไม่ได้ทำอะไรในสิ่งที่ผิดนะครับมันก็อาจจะเหมือนกับมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นและทำให้คุณเนี่ยเริ่มคิดได้นะครับว่าคนคนนี้อาจจะไม่ใช่คู่ที่เหมาะสมกับคุณสักเท่าไหร่นักนะครับแล้วมันก็จะถึงจุดที่ความสัมพันธ์นี้อาจจะจบลงได้นะครับสำหรับคนที่เอ่อเรียกว่าเหมือนกับคุณก็ไม่ได้ใส่ใจกับความสัมพันธ์นี้มากอยู่แล้วนะครับมันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแต่ตัวคุณเองก็ไม่ชัดเจนกับมันโดยที่คุณอาจจะไปใส่ใจหรือว่าไปสนใจคนอื่นอยู่อยู่บ้างอะไรประมาณนี้นะครับและไม่ได้จริงจังกับความสัมพันธ์นี้มากนักก็ต้องบอกว่าเดือนนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์นี้มันจะจบลงนะครับ สำหรับคนโสดนะครับไม่ใช่สิขอโทษทีนะฮะสำหรับคนที่มีคู่นะครับชาวกรกฎที่มีคู่ในเดือนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า สำหรับคนที่มีคู่นะครับในเดือนนี้ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะครับเอ่อเรียกว่ามันเหมือนกับมีเอ่อเขาเรียกว่า ความสัมพันธ์ของคุณน่ะมันไม่ได้แบบว่าหวือหวานะครับแล้วก็เป็นความสัมพันธ์ที่คุณมีความเข้าใจซึ่งกันและกันนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่รักที่ไม่ได้มาด้วยเสน่หานะครับแต่เป็นความรักที่เอ่อมีความเข้าใจมีความอดทนแล้วก็เป็นรักที่เรียบๆง่ายๆนะครับแต่ว่ามีความสง่างามนะครับก็คือเป็นรักที่เหมือนกับมั่นคงมากๆเลยนะครับในเดือนนี้คุณทั้งคู่อาจจะต้องมีเรื่องระวังก็คือ เอ่ออาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างนะครับที่ตัวคุณเองอาจจะเป็นคนทำอาจจะเป็นคนพูดอะไรออกไปนะครับซึ่งมันเป็นการทำให้ทำร้ายจิตใจในเรื่องของความสัมพันธ์อันนี้ต้องระวังหน่อยนะครับก็พยายามที่จะใจเย็นและมีสติในการใช้คำพูดให้กับกันและกันหรือว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะครับที่เอ่อเรียกว่าเหมือนกับอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณทำแล้วคุณคิดว่าแฟนคุณไม่รู้นะครับแล้วก็ ทำโดยที่ไม่ได้คิดอะไรนะครับปรากฏว่าเขามารู้ทีหลังเขาก็เสียใจกับสิ่งที่คุณทำอะไรแบบนี้นะครับก็จะต้องระวังตรงนี้ดีต้องมีสติให้มากนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเกิดเหตุสถานการณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้อ่าเขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นสถานการณ์ที่แย่ซะทีเดียวนะครับมันก็มีข้อดีในสถานการณ์นี้เพียงแต่คุณน่ะควรที่จะเรียกว่า มองในข้อดีที่เกิดขึ้นนะครับและพยายามที่จะเอาข้อดีตรงนั้นน่ะ มาเป็นกำลังใจในชีวิตคู่ของคุณหรือว่า มองหาข้อดีในข้อเสียที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ให้กำลังใจกันให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะทำให้ความรักของคุณทั้งคู่เนี่ยสามารถผ่านอุปสรรคนี้ไปได้นะครับแล้วมันก็จะเป็นความรักที่เรียกว่ามีความมั่นคงยิ่งกว่าเดิมนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะที่ไม่ได้เลวร้ายนะครับคือเกิดปัญหาขึ้นและช่วยกันลงมือแก้ปัญหาจนทำให้ความรักของคุณทั้งคู่มีความมั่นคงมากขึ้นยิ่งกว่าเดิมซะอีกด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพยดาเทวดานางฟ้าหรือจักรวาลนะครับอยากจะบอกอะไรกับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้บ้างนะครับ Use your mind wisely นะครับ Meditate and Contemplate นะครับ และใบสุดท้ายนะครับ Improve Health นะครับ สิ่งที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ เทพยดาเทวดานางฟ้าและจักรวาลอยากจะบอกกับชาวราศีกรกฎในเดือนนี้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยคือในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณในเดือนนี้นะครับในเรื่องของการงานการครอบครัวอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ทุกอย่างแก้ได้ด้วยสตินะครับแล้วก็แล้วก็ปัญญาของคุณนะครับดังนั้นนะพยายามที่จะสงบสติใจเย็นและค่อยๆแก้ปัญหานะครับใช้สติปัญญาคุณในการแก้ปัญหาสิ่งที่เกิดขึ้นจะทำให้คุณสามารถที่จะผ่านปัญหาต่างๆเนี้ยไปได้ด้วยดีนะครับรวมถึงการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวหรือเรื่องของการงานนะครับ อย่าใช้วิธีแข็งนะครับให้ใช้วิธีที่เรียกว่าเหมือนกับเอ่อ เหมือนกับเหมือนกับกระแสน้ำอะครับมีการอ่อนบ้างนะครับมีเชี่ยวกราดบ้างมีแข็งบ้างอะไรประมาณนี้นะครับมีอ่อนมีเขาเรียกว่าเหมือนกับมีไม้อ่อนไม้แข็งในการแก้ปัญหานะครับอย่าแก้ปัญหาด้วยด้านเดียวหรือว่านิมิติเดียวนะครับต้องมีความใจดีมีความใจเย็นมีความคิดในการมีความเด็ดขาดมีความแข็งในการทำต่างๆเนี่ยผสมกันไปนะครับคุณก็จะผ่านปัญหานี้ไปได้ด้วยดีและสิ่งสำคัญที่ มากๆเลยสำหรับชาวกรกฎในเดือนนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกว่าปัญหาทุกอย่างมันมีความเครียดเป็นส่วนประกอบโดยส่วนใหญ่เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินความรักดังนั้นนะครับ ก็พยายามนะฮะ เรียกว่าหาอะไรที่มันทำให้คุณสบายใจอ่ะมาเป็นตัวพักผ่อนหย่อนใจให้กับคุณบ้างนะครับอย่าปล่อยให้ความเครียดเข้ามาทำลายสุขภาพของคุณนะครับเพราะถ้าเกิดมีความเครียดเข้ามาแล้วคุณเอ่อ เครียดมากๆเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหาเป็นผลเสียกลับมาที่สุขภาพของคุณเช่นกันนะครับ ก็ครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับดวงชะตาของชาวราศีกรกฎในเดือนสิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ขอให้เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีมีความก้าวหน้าในการงานนะครับความรักก็มีความสุขและผ่านพ้นปัญหาไปได้นะครับแล้วเดือนหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ